อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เรื่องการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่เราจะละหมาด หรือนามาซในศาสนาอิสลามค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของบทดุอา หรือคำวิงวอนต่างๆ ที่เราใช้กันในช่วงเตรียมตัวนี่แหละค่ะ เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความบทดุอาก่อนละหมาด การเตรียมจิตใจและกายนะคะ ซึ่งเขารวบรวมบทดุอาสำคัญสำคัญไว้เยอะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจขั้นตอน แล้วก็ความหมายที่อยู่เบื้องหลังบทดุอาเหล่านี้ค่ะ ว่ามันช่วยเตรียมเรายังไงทั้งกายทั้งใจก่อนจะเข้าสู่การปฏิบัติศาสนกิจที่สำคัญมากๆนี้
ครับผม เป็นกระบวนการที่เอ่อน่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดภายนอกอย่างเดียว แต่เป็นการเตรียมจิตวิญญาณเราให้สงบ ให้พร้อม แล้วก็ให้มุ่งตรงไปที่พระเจ้า ซึ่งบทดุอาแต่ละบทเนี่ยแหละครับ มีบทบาทสำคัญมากๆ ในการนำเราไปสู่จุดนั้น
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ บทความนี้เขาเริ่มตั้งแต่เรื่องเบสิกมาก ๆ อย่างการเข้าห้องน้ำเลยนะคะ ก็มีบทดุอาด้วย บทดุอาก่อนเข้าห้องน้ำที่เขาแนะนำคือบิสมิลลาห์อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลคุบิซิวัลคอบาอิสความหมายก็ประมาณว่า ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอน พวกมารร้ายแล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ การเริ่มด้วยบิสมิลลาห์หรือด้วยพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นการย้ำเตือนอยู่เสมอว่าเออทุกอย่างที่เราทำเนี่ยอยู่ในการรับรู้ของพระองค์นะ แล้วการขอความคุ้มครองในที่อย่างห้องน้ำก็สะท้อนความเข้าใจว่าอาจจะมีสิ่งไม่ดีที่มองไม่เห็นมารบกวนได้ ก็เหมือนสร้างเกราะป้องกันทางใจไว้ก่อนเลย
อ๋อค่ะ แล้วพอออกจากห้องน้ำก็มีอีกบทหนึ่งฮุฟรานนะกะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัซฮบะอันนิลอาซาวะอาฟานี อันนี้เหมือนเป็นการขออภัยโทษ แล้วก็ขอบคุณที่พระองค์ช่วยขจัดความทุกข์ ความเดือดร้อน แล้วก็ให้สุขภาพดีกับเรา
ใช่ครับ น่าสนใจตรงที่เป็นทั้งการขออภัยและขอบคุณในเวลาเดียวกัน มันแสดงถึงความตระหนักในความเมตตาของพระเจ้า แม้ในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการปลดทุกข์ ซึ่งจริง ๆ มันสำคัญมากนะ แล้วการขออภัยก็เหมือนเป็นการเตือนให้เราสำรวจตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ
จริงด้วยค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลย คือการทำวุดู หรือการอาบน้ำละหมาดชำระล้างร่างกายส่วนต่างๆ ก่อนจะเริ่มทำวุดู ก็กล่าวบิสมิลลาห์อีกแล้วใช่ไหมคะคำนี้ใช้บ่อยจัง
ครับผม บิสมิลลาห์อีกครั้ง เหมือนเป็นการกดปุ่มสตาร์ทเลยว่า เอาล่ะ การกระทำนี้ฉันทำเพื่ออัลลอฮ์นะ มันเปลี่ยนจากการล้างมือล้างหน้าธรรมดาให้กลายเป็นการกระทำเชิงนมัสการ หรืออิบาดะห์เป็นการเตรียมตัวเข้าเฝ้าพระองค์จริง ๆ
ค่ะค่ะ แล้วพอทำวุดูเสร็จเรียบร้อยก็มีบทดูอาที่ยาวขึ้นมาหน่อย เหมือนเป็นคำปฏิญาณเลยนะคะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อันนี้คือยืนยันหลักศรัทธาเลย ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมูฮัมมัดคือบ่าวและศาสนทูตของพระองค์ แล้วก็ยังมีต่ออีกนิดนึงอัลลอฮุมมะจะอัลนีมินัตตวาบีนวะจะอัลนีมินัลมุตะตอฮิรีน ขอให้พระองค์ทรงทำให้เราเป็นผู้ที่สำนึกผิด กลับเนื้อกลับตัวแล้วก็เป็นผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ด้วย
จุดนี้ลึกซึ้งมากนะครับ คือการยืนยันศรัทธาหรือชะฮาดะเนี่ย หลังจากการชำระล้างร่างกาย มันเป็นการเชื่อมโยงความสะอาดภายนอก เข้ากับความบริสุทธิ์ภายในจิตใจเลย และสังเกตลำดับไหมครับ เขาขอให้เป็นผู้สำนึกผิดหรือเตาบ้าก่อน แล้วค่อยขอเป็นผู้สะอาดบริสุทธิ์ มันสะท้อนว่าการกลับตัวกลับใจ การชำระล้างทางจิตวิญญาณเนี่ย มันนำไปสู่ความสะอาดที่แท้จริง ทั้งข้างนอกและข้างใน
โห จริงด้วยค่ะ เป็นการเรียงลำดับที่มีความหมายแฝงอยู่จริง ๆ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก่อนจะเริ่มละหมาดจริง ๆ บทความพูดถึงบทดูอาสำหรับการตั้งจิตโดยเฉพาะเลย วะจะตุวะชิฮะ ลิลลาซีฟัตราซามาวาตีวันอรดะฮานิฟันวะมาอานะมินันมุชริกิน แปลว่า ข้าพเจ้าผินหน้าไปยังผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินด้วยความบริสุทธิ์ใจ และข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้ตั้งภาคี
ครับ บทนี้เรียกว่าดูอาอิฟติตะห์หรือบทเปิด เป็นเหมือนการประกาศเจตจำนงครั้งสุดท้ายก่อนเริ่มเลย อารมณ์เหมือนเราปรับโฟกัสเลนส์กล้องให้ชัดเป๊ะ ให้จิตใจเรามุ่งตรงแน่วแน่ไปที่อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น ทิ้งเรื่องทางโลก ความกังวลอะไรต่างๆ ไว้ข้างหลังก่อน เตรียมตัวเข้าสู่สภาวะของการเอ่อสนทนา การนอบน้อมต่อพระผู้สร้างอย่างสมบูรณ์
ฟังดูแล้วการเตรียมตัวก่อนละหมาดนี้เป็นกระบวนการที่แบบว่าละเอียดอ่อนแล้วก็มีความหมายในทุกๆ step จริง ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องความสะอาด การทำวุดูจนถึงการปรับจูนจิตใจขั้นสุดท้าย ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย ด้วยบทดูอาเหล่านี้
ถูกต้องครับ แต่ละบทดุอาเหมือนเป็นสะพานเชื่อมเลยครับ เชื่อมการกระทำภายนอกที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยเข้ากับสภาวะข้างในจิตใจทำให้การกระทำนั้นมันมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น สร้างสมาธิ ความจดจ่อ แล้วก็ความรู้สึกถ่อมตนก่อนที่เราจะเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า การที่กิจวัตรประจำวันง่าย ๆ แบบนี้ ตั้งแต่เข้าห้องน้ำอาบน้ำละหมาด ถูกผสานเข้ากับการระลึกถึงพระเจ้า ผ่านบทดุอาอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะส่งผลยังไงบ้าง กับมุมมอง กับทัศนคติ แล้วก็วิธีที่คนคนหนึ่งใช้ชีวิต หรือเผชิญกับเรื่องราวต่างๆ ในแต่ละวัน น่าสนใจนะครับว่ามันจะหล่อหลอมคนคนนั้นไปในทิศทางไหน
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ